สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูใหม่นะคะ มาลองกันนะจ๊ะ นั่นก็คือ สิงห์ นะคะ สิงห์ lemon soda นะคะ zero sugar นะคะศูนย์แคลไหมไม่รู้ อันนี้เป็นวิตามินซีนะคะ0แคล จริงไม่จริง เดี๋ยวเรามาลองกัน อันนี้คือทรายคิดว่าไปผสมกับตัวกาแฟน่าจะอร่อยนะ อยากจะไปลองกับกาแฟจังนะคะ ก็อีกอันที่ปกติน่าจะเอาไปลองก็คือตัวชเวฟนะคะ แต่ตอนนี้มันก็จะมีประมาณพลังงานประมาณ 120 กิโลแคลเนาะเลยคิดว่าตัวนี้เอาไปลองน่าจะโอเคนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะลองแบบธรรมดาก่อนว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลองเลยแล้วกัน <sighs> เสียดายนะคะ ไม่ถ่ายตอนที่มันเปิดซ่าออกมา